ค่ะพบกับช่องปันปิน Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำ butter cookie กันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์หนึ่งถ้วย แล้วก็มีเนยครึ่งถ้วย แล้วก็น้ำตาลเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยค่ะ อย่างแรกคือเราจะเอาเนยมาหั่นเป็นลูกเต๋า แล้วก็เอาไปผสมกับน้ำตาลนะคะ เราไปทำกันเลย เย้
จะเอาน้ำตาลผสมเนยค่ะ
เทเลย
เทเลยค่ะ
เทหมดเลย เทหมดเลย
เทเทยกชามเทในกะละมังเลยลูก
มาเอาเอาเออนั่นแหละ
เลอะมือเลย
อีกนิดนึง
แล้วไงต่อคะเดี๋ยวเราจะทำอะไรคะ
เราจะผสมค่ะ
โดยใช้อะไรคะ
ผสมค่ะ
เครื่องเครื่องปั่นอะไรนั่นแหละ
เครื่องตี
อือหือ
โอเค เดี๋ยวเราไปทำกัน
เลยเราจะมาผสมเนยให้เข้ากับน้ำตาลนะคะอ่ะปิดจับ
จับ
อืม
เดี๋ยวเราก็จะเทแป้งใส่ลงไปนะคะ หมดเลยเหรอ
หมดเลย
เทเลยนะ
อืม
วางใส่ว้าวบาน
ไปแล้ว มันบังคับไม่ได้เลยอ่ะ
นี่ไง ขนาดไหมคะ
ไม่ค่ะ ต้องจับสองมือค่ะ ถึงจะพอได้
กำลังทำอะไรคะ
ทำเป็นรูปค่ะทำแป้งคุกกี้ให้เป็นรูป
ค่ะ
คุกกี้เละมากค่ะ นี่อันนี้ที่เป็นรูปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปอบ สวยงามค่ะ
อือฮะ อันนี้
เละมากค่ะ
อันนี้เละ อันนี้เละเกิน จะมาชิมคุกกี้กันแล้วนะคะ นี่คุกกี้ฝีมือเรา
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะสนุกตอนที่ปั๊มพิมพ์นี่แหละค่ะบางอันแตกบ้างนิดหน่อย
อืม ครั้งแรกของเราเป็นไงคะ รสชาติ ปินเป็นไง
ใช้ได้เลยค่ะ
ใช้ได้เลยค่ะ
แต่ตอนนี้ร้อนค่ะ
เพิ่งออกจากเตาร้อนๆเลยค่ะ
ตรงนี้ยังไม่ได้อบนะคะ
ใช่ อันนี้ยังไม่อบรออบค่ะ ประมาณสามรอบ
ดูความแตกต่าง ดูสี
โอเค งั้นเราไป
กินกันเลย
กินกันเลย งั้นบ๊ายบายเลย
Goodbye
ปานปริณ Channel อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ